ไม่ยอมเข้าวะท่านผู้ชม มากดไปเรื่อยๆครับผม มันต้องมีชัก มาช็อตใหญ่ๆครับมาผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า สวยครับ210 บาท โหไม่ลงต่อท่านผู้ชม ถ้าเห็นในพวกนี้ที่ฝางเราอยู่แตกไปเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์แบบว่าได้โอกาสเยอะขึ้นผม จะแตกง่ายขึ้นนั่นเองครับ โอ้ตอนนี้กดรัวๆแล้วก็ไม่เข้าด้วยนะประเด็น <laughs> สวยครับ โอ้แตกหมดแล้วท่านผู้ชม โอ้โหเรียบร้อยครับ หมุนซ้ำโบนัสผม เข้าโบนัสเรียบร้อยครับชม ปั๊บ คุณนี่ก็คือถ้าเรา ลงคอมโบมาเรื่อยๆเราจะได้ตัวคูณขึ้นมาอีกครับ สวยครับคูณ3ข้างล่างนี่เป็นที่เราเก็บ15แต้มเพื่อจะได้ หมุนฟรีต่อนะผมนะ อันนี้หมดแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ลงอีกครั้งหนึ่งก็จะได้ครั้งที่2นะ ไม่เป็นไรแต่ยังเข้าครับผม ขึ้นมาเท่าทุนครับ คลิปนี้ต้องได้กำไรให้ได้ <laughs> ปึ๊บ สวยครับผม แตกให้หมดนะหินเนี่ย สวยครับอีก2อัน โอ้โหเรียบร้อยครับเข้าโบนัสครับผม ฟ้าปังคูณเข้ามาครับ ยิงคอมโบโอ้โห ได้เพิ่มไหมผม มีคอมโบเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้โบนัสเพิ่มครับอ๋อนี่เราได้หมุน2เมื่อกี้เก็บแต้มครบผมได้หมุนอีกฟรีครั้งหนึ่งครับ2ครั้งมา สวยครับ โอ้โหคูณ4ท่านผู้ชม คอมโบหนักๆเลย มาอีกมาอีก คิวครับผม ต่อไหม ตัวเคลงมาคูณเข้าไปครับ คูณ7แล้ว คิวต่อสวย126เคมาครับผม คูณหนักจริงๆเลยนะ <laughs> คูณ9โอ้ย ลงมาหน่อยสวยโอเคครับ คูณ10จังหวะนี้ครับผมยังไง มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหหมดแล้วผมไม่ได้คูณ10นะ ได้แหละแต่มันไม่ลงคอมโบมาต่อมา โอเคคลิปนี้จะประมาณนี้ผมขอไว้เจอคลิปหน้าครับ